แล้วก็ในวันนี้ของเรานะครับ โอ้โห ที่กันว่าหรือที่นักมาครับ โอ้โห ที่ได้หรือ อะไร ก็เดี๋ยวก็ดูว่าหรือไอ้แฟนแท้กินโชว์เนี่ย ดูกันต่อแล้วก็เดี๋ยวก็ดู อย่างที่ตัวช่วย โอ้โห แอทแทกอีซี่นะครับ แล้วก็ดูว่าหรือที่ ยังกับเด็กเลยนั่นแหละโอ้โห อืมอืม เดี๋ยวก็ดูว่า โอ้โหเกิดครับอืมอืมอืม ชอบดูว่าที่สุดนะครับขอบคุณครับ โอ้โห น่าเสียดายจริงๆตอนนี้ โอ้โห สุดยอดสุดจะมีแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา ก็คือ ครับ คุณจี๊ดนักแคศาสตร์ โอเค นะครับ ในช่วงต่อไปวันนี้ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้โห สินใจมือมาก หรือจากรายการหรืออยากเกินเรื่องราวของ จับงานที่ดีที่สุดนะครับ สู่กันตามต่อไปเรื่องราวของติดตามกันได้สัปดาห์หน้าท่านท่าเด็ดขาดครับ
ฮันเน่อย่าเพิ่งรีบไปไหนกันนะครับ
อย่าขึ้นไปไหนละนะตั้งแต่ช่องไหนเนี่ยดูน่ารักน่ารัก ดี ไอ เอส อาร์ จี กว่านะครับ ไปดูนะครับ จี เอส อาร์ จี รู้สึกเร็วที่สุดทั่วไทย
ทั่วไทย